วันนี้เป็นวันที่เรา พุทธศาสนิกชนหรือพุทธบริษัทสีทั้งหลายจะได้มาน้อมรำลึกถึงนะคะ มหาเมตตา มหากรุณา มหาปัญญา วิสุทธิคุณ อย่างผู้ที่เดินทางตามรอยธรรมรอยบาทแห่งพระบรมศาสดา ผู้ที่เป็นทั้งเป็นครูนะคะเป็นครูของโลก เป็นครูของสามโลก โลกธาตุก็ว่าได้นะคะ ไม่ใช่ก็ว่าได้สิ เป็นเช่นนั้นนะคะ เป็นครูของสามโลก สามแดนโลกธาตุ ก็น้อมในพระธรรมทั้งปวง เป็นไปเพื่อความวิมุตติธรรม ร่วมกันใน สาธุชนหรือบริษัททั้งหลาย บริษัทแห่งพุทธะนะคะ เมื่อวานก็เป็นจังหวะวันที่9ที่10นะคะทุกท่านทุกบารมี มันเหมือนทุกดวงดาวนะคะ ทุกมหาปณิธานที่หลั่งไหลคืนสู่สังคมโลกธาตุ ร่วมกันเป็นฟันเฟืองของธรรมจักรเล็กๆเป็นฟันเฟืองของธรรมจักรที่ขับเคลื่อน โลกธาตุไป ให้ได้อย่างถึงสัจจะภาวะที่แท้จริงของ การดำเนินชีวิตนะคะอย่างรู้ค่านะคะการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไปแต่การเกิดมา แล้วรู้ว่าตัวเอง สามารถทำอะไรได้บ้างกับโลกใบนี้นะคะ เกื้อกูลประโยชน์อะไรได้บ้างอันนี้เนี่ย นะคะอันนี้พิเศษ เมื่อวานนี้ไปรังสรรค์สังคมปิติสุขนะ ในกลุ่มของน้ำใสใจจริงนะ ในกลุ่มของน้ำใสใจจริงก็คือว่ารังสรรค์สังคมปิติสุขโดยการแบ่งปันความสุขปลูกปัญญา ก็ได้ไปเห็น ทีนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้คุยกันนะมีการกล่าวขอบคุณแล้วก็ได้คุยกันว่า มันมีวิชาหนึ่งเข้ามาในสายการศึกษา เกี่ยวกับสุขภาพ ผู้อำนวยการก็กำลังอยากได้แปรงสีฟันพอดี แม่ชีก็ไม่รู้อีหนูเนี่ย <laughs> หอบแปรงสีฟันไป ร้อยกว่าอันนะคะ อันคุณครูก็แบบเซอร์ไพรส์มากเลยโอ้ผมกำลังจะหาทุนซื้อแปรงอยู่ <laughs> ปรากฏว่าโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนประถมค่ะโรงเรียนบ้านหนองตะนาเป็นโรงเรียนประถม แล้วก็มีอนุบาลถึงป.6 นะคะแล้วเขตชุมชนตรงนั้นอ่ะก็น่าเห็นใจซึ่งทุกๆฝ่ายก็ เล็งเห็นความสำคัญก็กำลังดำเนินไปเพื่อที่จะขับเคลื่อนร่วมกัน ในการที่จะอำนวย เขาเรียกว่าอะไร อำนวยความเอื้อเฟื้อนะคะความเอื้อเฟื้อว่าตรงนี้ขาดเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏว่าก็ได้ไปได้ยินได้ฟังก็ รู้สึกประทับใจก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง ก็ในฝ่ายของ อาจารย์พี่ทั้งหลายที่ท่าน ขนขวายร่วมกันนะคะไปขนขวายร่วมกัน ที่ว่า สังคมตรงไหนที่มัน มีของแบบนี้ที่มันเหลือเฟือที่จะหรือว่าเก็บไว้ในสต็อกเพื่อที่จะแจกจ่ายอย่างเงี้ยท่านก็แบ่งปันมาอันนี้ครั้งนี้นะคะ การนี้ก็สำเร็จโดยคณะอาจารย์พี่ชาตรีนะคะกับหมู่คณะรวมไปถึงคณะพระสงฆ์ที่ ให้เครื่องอุปโภคบริโภคมาผ่านโดยการขนขวายของ หวังว่าโอกาสหน้าเนี่ยพระอาจารย์ท่านทั้งหลายเนี่ยขอความเมตตาว่า ให้ท่านได้อาราธนานิมนต์ท่านได้ลงพื้นที่นะคะ หมู่บ้านตรงนี้เป็นเขตพื้นที่สีแดง น่าเห็นใจค่ะน่าเห็นใจมากเพราะว่าชีมองว่าทำยังไงเขาจะเติบโตขึ้นมาแล้วก็ไม่เป็นเหมือนกับว่า หาฟืนกินม้า หาฟืนเผาถ่านมีเงินกินไปวันๆแล้วตัวดำขมุกขมมเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ทำไงเขาจะเบนเข้าไปในทิศทางที่ มีคุณภาพชีวิต ได้มากกว่านี้อย่างนี้นะคะเพราะว่าชีเห็นแล้วรุ่นแล้วรุ่นรอดเนี่ยก็อย่างเงี้ยชีก็ดำริว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอะไร ดีขึ้นกว่านี้ไหมหากว่าเรามาเห็นแล้วเราเนี่ยพอจะ หยิบยื่นหรือว่าเป็นสะพานทอดไปเพื่อให้เกิด อะไรดีๆขึ้น ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็หลายๆสมองระดมปัญญากันก็จะหลั่งไหลจะเป็นท่อน้ำนะคะเป็นสายน้ำหากเรายังเป็นภูเขาไม่ได้เราก็จะเป็นเนินหญ้าเล็กๆไปก่อนนะคะ ก็เริ่มต้นได้ดีที่ ระดับโรงเรียนของประมาณ130ชีวิตชีเข้าไปถ้าชีอยู่เฉพาะตรงนั้นน่ะชีจะเห็นเด็กกลุ่มเดิมๆซึ่งชีก็ตั้งเป็นหัวโจกไว้ใช่ไหมคะพอเวลาเขาเข้ากลุ่ม เขาก็คือ <laughs> เขาก็จะอยู่ตรงนั้นเราก็จะเห็นทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น เก็บเป็นสรุปนะคะสรุปเป็นใจความเข้ามาให้ท่านทั้งหลายที่ได้เห็นได้รับทราบร่วมกันดีใจว่าแต่ละท่านนี่นะคะก็เป็นระดับมหาภาคเนาะ บางท่านอยู่ในระบบของการศึกษาของผู้นำเช่นเสนาธิการหรือวปอเงี้ยเขาระดับผู้นำนะคะระดับผู้นำทั่วประเทศเลยนะคะทั่วโลกนะคะ แล้วทีนี้ก็ บางท่านก็เป็นระดับมหาวิทยาลัยนานาชาติอย่างนี้นะคะเนี่ยอยู่ในนี้ได้มาขับเคลื่อนร่วมกัน แม้กระทั่ง มันครบองค์มากเลยค่ะ มันเป็นบริษัทสีที่แข็งแรงมากดังนั้น ให้เราทั้งหลายเนี่ย ได้มุทิตาจิตร่วมกันเนาะเป็นพลังเป็นบาเรียนะคะ โอบกอด โอบปอบอกเมื่อวานนี้ไม่ได้อัดวิดีโอดูนะ น่ารักมากเลยแต่ว่ามันประทับใจไปแล้วล่ะคือพอเด็กๆเห็นแม่น้ำนะเห็นแม่ชีมา เด็กๆก็รู้แล้วว่าแม่ชีแม่น้ำก็อ้าวกอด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 กันอย่างเงี้ยค่ะมัน มีกำแพงสั้นๆอยู่ประมาณแค่นี้นะคะเด็กเรียงแถวกันอะไรเงี้ยเลยแล้วชีก็บอกอ้าวกอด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 ทุกเด็กก็อ้าแขนเงี้ยแต่ว่าเหมือนทำท่าเงี้ยกอดกันแบบกอดแบบทิพย์ <laughs> น่ารักมากเลยแต่ทีนี้พี่เขาแบบว่าพี่เขาอัดวิดีโอไม่ทัน พี่เขาอัดวิดีโอก็บอกว่าประทับใจเด็กมันก็ประทับใจอะไรเงี้ยมันมีจังหวะอื่นนะคะอีกชีกะว่าชีจะลงเดือนละครั้งนะคะเดือนละครั้ง เดือนละครั้งสองครั้งและการนี้นะคะ ความอำนวยการความสำเร็จจาก จากผู้บริหารของ ชลประทานเขื่อนลำพะเพิงนะคะ มอบยานพาหนะพุทธมงคลนะคะเป็นรถโฟล์คคันใหญ่มากเลยก็จะนะเป็น รถของผู้บริหารท่านก็ ภรรยาท่านนะ ภรรยาท่าน แล้วก็ให้คนขับรถนะ แล้วก็ท่านไม่ได้ไปเองก็นะ ให้ความสะดวกของ ภรรยา คุณนาย แล้วก็ขับรถแล้วก็ ค่าน้ำมันไปกับรถโฟล์คเพื่อนก็จะกินเยอะกว่ารถญี่ปุ่นรถอะไรอย่างนี้นะคะ ปรากฏว่า ก็เป็นความอำนวยความสะดวกของ ท่านผู้บริหารเนี่ยนะท่านผู้บริหารของเขื่อนชลประทาน เขตลำพะเพิงปักธงชัยเนี่ยนะคะ แล้วก็ คุณพี่เตือนใจนะคะคุณนายของท่านผู้บริหารของเขื่อน ลำพะเพิงเนี่ยนะคะพี่เตือนใจไปด้วย ก็อำนวยความสะดวกแล้วก็อำนวยความสำเร็จร่วมกันนะคะ ก็ให้ทุกท่านโมทนาเนี่ยแต่ละการนะคะเวลาเราไปสร้างสรรค์เวลาเราไปเกื้อกูล เอื้อประโยชน์ให้สังคมนะคะ ก็จะมี พรหมวิหารและจิตอย่างเงี้ยนะคะเกิดขึ้น เราพรหมวิหารและจิตอย่างเงี้ยคือเมตตาที่เกิดขึ้นโดยมีในตนอยู่แล้วเป็นธรรมชาติเลย มันเหมือนเนี่ยแหละที่มาของคำว่าธรรมะจัดสรรนะคะ ทีนี้พอไปคุยปุ๊บช่างเนี่ยเขาฝีมือดีนะคะช่างเนี่ยคืออู๊ดเนี่ย ฝีมือดีค่ะฝีมือดีเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าทำห้องน้ำเขาก็แบบว่าเมื่อวานนี้เขาขอเบิก 2,000 นะแต่เงินในบัญชีชีกดออกมา 2,000 2,000 แล้วก็เที่ยวละ600 500อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มันเหลือเท่าไหร่ 4,000 กว่าบาทตอนนี้เหลือในบัญชีอยู่ 1,800 เหลือในบัญชีอยู่ 1,800 แล้วทีเนี้ย ชีก็เลยไม่ได้ให้ค่ะให้เขาทีเนี้ยต่อก้าวต่อไปก็คือว่าเขาจะทำห้องน้ำรอเรานะคะ เรามาร่วมกันหยอดกระปุกนะคะหยอดกระปุกบุญ คนละตามกำลังศรัทธาทำห้องน้ำค่ะทีเนี้ยตรงน้ำใสใจจริงตอนนี้เราปลูกป่าแล้วปลูกป่าเราจะปลูกป่าสารพัดป่าเลยปลูกไม่เป็นระเบียบนะคะเพราะว่าให้เป็นป่าเลยค่ะให้เป็นป่าเหมือนว่าป่าธรรมชาติแล้วก็มีสารพัดเลยค่ะเก็บกินได้หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเด็กเด็กก็จะเติบโตพร้อมต้นไม้นั่นค่ะ ต้นไม้ของพ่อ <laughs> ทีนี้พระอาจารย์ท่านมีเวลาพอดี เจ้าคณะท่านเจ้าคณะอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ว่าจะให้ต้นไม้ ปรากฏว่าวันที่9ท่านว่างวันที่10ท่านไม่ว่างท่านต้องเข้าหมู่สงฆ์วันที่10ท่านก็เลยบอกว่าต้นไม้ที่ท่านน่ะมันมีแต่ว่ามันยังไม่งามมันไม่งามเท่าไหร่เลย เดี๋ยวหลวงน้าจะแวะไปอีกเดี๋ยวโอกาสอีกต่อไปหลวงน้าจะไปอะไรเงี้ยไปกันเองอะไรเงี้ย จะขับรถไปกันเองเอาต้นไม้ไปก็จะไปร่วมกันปลูกอย่างนี้นะคะเพราะว่าท่านก็เป็นนักพัฒนาสังคม ประจำจังหวัดอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ ก็ดีมากเลยทีนี้นะคะที่แจ้งหมู่คณะเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของห้องน้ำเพื่อนทำพื้นดีมากเลย เพื่อนไปเอาหินภูเขามา แล้วก็ทำโอ้แน่นหนา ตอนนี้ที่เพื่อนอยากได้ก็มีเหมือนปูนท่ออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วหินเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนจะไปหาเองประมาณว่าเดี๋ยวชีจะโอนไปให้ก่อน1,000นะชีจะแจ้งเพื่อนว่าชีจะโอนให้ก่อน1,000เพื่อให้เขาได้สร้างอะไรเงี้ยทำห้องน้ำให้เกิดขึ้นมานะคะ เพราะดังนั้นมันจะเหลือแค่800นะคะมันจะเหลือ800แต่เขาจะเอาว่า 2,000 แต่ทีเนี้ยข้าวของเราเนี่ยของอาจารย์แม่วดาทิพย์นะเรียกชัดเห็นไหม ของอาจารย์แม่วดาทิพย์เนี่ยยังไม่แกะนะคะเมื่อวานไปเนี่ยแจกพวกเจลลี่ขนมอะไรเงี้ยให้เขาไปแจกที่โรงเรียนเลยค่ะ มันจะเกิดความเกื้อกูลกันในแบบว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันโอ้มันหินมากเหมือนกันนะคะมันหินอยู่เพราะว่าไม่หินหรอกเราไปละลายพฤติกรรมใน เราไปสร้างไว้ละสร้างโอ้โหสะเทือนมากเลยนะสะเทือนมากเขาบอก แล้วทีนี้ก็มันจะเกิดทีนี้มีคุณครูเราไปเห็นคุณครูอันนึงมองหน้ากันแล้วก็ยิ้ม รู้กันเหมือนแบบเราได้แล้วเราได้คุณครูแล้วเราได้คุณครูแล้วที่จะแบบว่า นี่แหละที่จะเอาครูคนนี้แหละครูคนนี้แหละเข้ามาในกลุ่มเราแล้วก็บริหารเพราะว่าครูเนี่ยต้องเห็นเด็กทุกวันนะคะแล้วก็จะให้ข้อมูลเด็กจะมีครูคนหนึ่งเดี๋ยวน้ำจะถามผู้อำนวยการก่อนว่าครูคนนี้ชื่ออะไร นะคะ แล้วทีนี้ไอโครงการที่ว่าไอ้ปั้นดินที่มขจะมาช่วยเราชีก็คุยกับอาจารย์แล้วนะ คุยกับอาจารย์แขกอาจารย์แขกบอกว่าถ้าน้ำเอาเข้าโรงเรียนเลยโอ้โหก็ดีสิครับเป็นวิชาหนึ่งของโรงเรียนเลยเงี้ย ก็โอเคนะอันนี้แจ้งมาเพื่อทราบเบื้องต้นนะคะรายละเอียดเดี๋ยวจะแจ้งเป็นเดี๋ยวจะเก็บเป็นรายละเอียดเป็นบัญชีให้อีกนะคะ เนี่ยจริงๆฝ่ายบัญชีนะคุณแม่พวงเพชรมันก็ไม่ว่างหรอกคุณแม่พวงเพชรก็ประมาณว่าจะให้ลูกชายทำให้ ขอโทษนะชีเนี่ยเหมือนแบบ ชีมันมีใบสลิปใช่ไหมใบสลิปเวลาเรากดโอนตังค์แล้วชีก็จะบันทึกไว้ว่าในนั้นนะชีใช้จ่ายไปอะไรเขาจะแบบบันทึกอ่ะเขาจะมีบันทึกเพราะฉะนั้นหลักฐานในการ โอนเงินใช้เงินในนั้นอ่ะมันจะมีในใบบันทึกหมดเลยค่ะ เติมบัตร20 บาทเติมอะไร100ซื้ออะไร100ค่าแรงอะไรค่าอะไรมันจะมีบันทึกหมดเลยต้นไม้อาหารอะไรเงี้ยมันจะมีบันทึกหมดเลยที่จะเซฟไว้หมดเลย ถ้าเป็นไปได้นะมี เนี่ยอย่าง ท่านเนี่ยมันจะมีเหมือนกับว่าไอ้ที่แม่พงเพชรเคยบอกนะว่าเวลาชีกดไปแล้วมันจะมีการตรวจสอบเหมือนกับรู้สองคนมันจะเด้งขึ้นไปอีกเบอร์หนึ่งเงี้ยอย่างเงี้ยดี จะได้เก็บรายละเอียดให้น้ำได้ ตอนนี้เพื่อนเรา แต่ละคนนี้ก็ให้แข็งแรงให้เป็นสุขภาพกายสุขภาพจิตแล้วก็เป็นธรรม อันที่เหมือนกับว่าแข็งแรงสู่ตนเองก่อนนะคะแข็งแรงภายในสู่ตนเองก่อน แล้วเราก็ไปสร้างสรรค์โดยที่เราจะไม่ไปติดกับดัก กลไกอันที่มันซ่อนเร้นไว้อย่างนี้นะคะ มันมีนะ มันละยิ่งเราแบบเดินทางเนี่ย ความ รอบของมันยิ่งมากขึ้น ดังนั้นการวิวัฒนาการให้เท่าทันเนี่ย ในทุกๆปรากฏการณ์เนี่ย เป็นหน้าที่ของสติสัมปชัญญะนะคะ จงมีสติมาเถิด <laughs> ด้วยความเคารพนะคะวันนี้วันพระโม ต้องบอกว่าน้อมโมทนาทุกบุญกุศลนะคะ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อุปัชฌาย์อาจารย์ นะคะผู้เลิศคุณ แล้วทีนี้ก็ นักองค์ธรรมนะคะนักองค์ธรรมทุกท่านนะคะ ผู้ที่มีหัวใจอันอิ่มชุ่มด้วยบุญ สาธุค่ะ พุทธสีหพลัง